คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยนะคะ ช่องพี่หลิว Channel ที่ลงแนวทางลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ที่2คลิปมีแต่คลิปธูปนะคะ เพราะว่าพี่หลิวลงผิดนะคะ ลงผิดคลิปนะคะทำคลิปไว้2คลิปพร้อมกันแต่คลิปที่เป็นหวย แนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายคือคลิปตัวนี้นะคะ คลิปตัวนี้นะคะ ลงผิดนะคะ ไปกดดูอีกทีก็มีแต่ธูปนะคะมีแต่ธูปอ่อยต่อยพี่หลิวละเสียใจหลายนะคะ ไม่ได้ดูรายละเอียดนะคะ โพดไปโพดไปเนาะจ้ะ เพราะว่าสูตรนี้ สูตรโค้งสุดท้ายจะมี01นะคะ มี01นะคะหวยออกล่างออก10นะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะเข้าตัวกลับนะคะก็ถือว่าเข้าเนาะจ้าเนาะเสียใจอีหลีนะคะ ขออภัยด้วยเด้อจ้ะขออภัยหลายๆจ้ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมนะคะ เราไปตามต่อกันเลย แนวทางวันที่ 10นะคะ ลาวพัฒนาวันที่ 10 พฤศจิกายนไปต่อกันเลยจ้า ค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ช่องพี่หลิว Channel นะคะ ได้นำแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ 10 พฤศจิกายน 64 นะคะ สูตรบนบวกล่างนะคะ ไปกลับนะคะ เด่น 7 เด่น 1 เด่น 9 นะคะ เพื่อนๆจ้าจับคู่นะคะ จับคู่ก็มี 2 1 นะคะ 7 1 1 6 1 8 1 9 นะคะ จับคู่ก็จะมี 7 2 7 6 7 8 นะคะ ลาวพัฒนาส่วนมาก 9 มา 5 มา 6 มาบ่อยมากนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็สุดท้ายก็จะมี 82 89 แล้วก็ 86 นะคะ82 89 86 แล้วก็เบิ้ล ถ้าเบิ้ลมานะคะ ถ้าเบิ้ลมาก็จะนะคะ 11 22 77 88 นะคะ ท่านที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขนะคะ ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มารับชม สวัสดีค่ะ ช่องของที่ลงฮานอย พี่หลิวไปลงอีกบ้านหนึ่งนะ อีกช่องหนึ่งชื่อ ช่องแม่หลิวพารวยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ